สวัสดีจ้า มื้อวานไปซื้อ อั่น ครีมกันแดด ครีมซองมาลอง เป็นหลายยี่ห้อ อะ บ่แม่น นีเวีย นีเวีย นีเวียสาม สาม สามอันซองสาม นี่ นีเวีย นี่ก็นีเวีย แล้วก็นี่เป็นลอรีอัลเนาะ สมูทอี แต่ว่าเดี๋ยวจะลองสมูทอีก่อน สมูทอีมันเป็นเวชสำอางเนาะ อันนี้มันเป็นกันแดด จะลองว่า อ่า กันแดดแบรนด์ใดมันดีจั่งซี้นะ เหมาะ เหมาะ เหมาะกับหน้า มันก็ดีทุกอันล่ะ แต่ว่าเราจะใช้ว่ามันเหมาะกับหน้าเราบ่ อันนี้ลอง ลองสมูทอีดูว่า เขาบอกว่า อ่า ซึมเนื้อซึมไวในห้าวิ อ่ะ ลองเบิ่ง เนื้อซึมไวในห้าวิว่าซั่นว่า อันนี้สมูทอีเนาะ สมูทอีกันแดดล็อกผิวเด็ก ในเซเว่นจำไม่ได้ราคาเด้อ เบิ่ง กะไปยืนเบิ่งว่า เอ๊ะ มันมีกันแดดของแบรนด์อิหยังแหน่ในเซเว่นที่เป็นครีมซอง อืม ก็เลยเลือกเลือกมาเบิ่ง อันนี้กล้อง กล้อง TikTok มันก็จะเบิ่ง เบิ่งเนียน แต่ว่าบ่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะ เป็นแบบแบบว่ากล้อง TikTok เขาซื่อๆจั่งซี้นะ บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์ให้แบบ ใสขาวใสจั่งซี้นะ แต่ว่ากล้องเขาก็ดีอยู่แล้วนะ อ่า อืม ก็ได้อยู่นะ แต่ว่า เกลี่ยก็จิขาวอยู่ กะหน้าเหมือนกับว่าเป็นหน้ามันบ่ได้ขัดหน้า ต้องขัดหน้าแน่ อืม ก็ได้อยู่ ก็โอเคอยู่ แต่ว่าต้องรอเบิ่งว่ามันสิเยิ้มมันสิ เราสิแพ้บ่ อันนี้เป็นสมูทอีนะ ลองสมูทอีก่อน ทาตาบ่ได้ดอกย้านแสบตา เห็นบางคนเขาทาตา ทาตาตรงเนี้ย อันนี้ทาบ่ได้ดอกย้านแสบตา มีกลิ่น กลิ่นได้แบบ บ่ค่อยมีกลิ่นดอกของมูดอีเขาเป็นเวชสำอาง เขาจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขา อืม เป็นกันแดดนะ แดดร้อนขนาด เดี๋ยวลงอีกจักหน่อยก่อนแก้มๆตรงนี้ โหนกแก้มเนี่ย เพราะว่าไปตากผ้าไปเก็บผ้าหน้าบ้านก็จะโดน โดนแดด บ่ค่อยได้ออกไปไสดอก ส่วนมากก็ตากผ้า ช่วงนี้แดดมาหน้าบ้าน อบอบไว้แหน่จักหน่อย ลง <laughs> อบอบไว้แหน่จักหน่อย เพราะว่าแดดคักโพด เดี๋ยวต้องไปเก็บผ้าตากผ้า ปั่นผ้า ปั่นถุงเท้าไว้ บ่ทันได้ตาก ปั่นไว้ก็ ไปอาบน้ำก็บ่ได้อาบเดะ ไปขัดห้องน้ำ อืม ก็ ก็ได้อยู่นะ ก็โอเคอยู่ ทา แต่ว่าหน้า อืม ผิวหน้ามันก็ ทา ทาครีมทาแป้งบ่เข้าหน้าปานใดเนาะ เหมือนกับว่าเราบ่ได้ขัดหน้ามันจั่งซี้เนาะ อืม ช่วงนี้อาจสินอน นอนดึกหน้ามันก็เลยนี่ ปาก ปากแดงนี่ญ้อนทาลิปสติกมื้อเช้านี่ ทาลิปสติก มันก็เลยแดง บ่ได้ บ่ได้ไฟแบบฟิลเตอร์ใส่กล้องแบบ กล้อง TikTok นะ นี่สิวขึ้นอีกแล้วเนี่ย นอนดึก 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 อ่ะ โอเค อืม ได้อยู่เป็นสมูทอี ก็ลองเบิ่งอะ ก็ลองเบิ่งในเซเว่นอะ เราจะลองเบิ่งบ่ แต่ก่อนจะปกติจะเป็นคนซื้อแบบครีมซอง ครีมแบบว่าเป็นขวด ขวดใหญ่ๆมาเลยนะ กันแดดนะ มันเบิดแล้วนี่ก็เลยได้อันนี้ใหม่มา นี่ ปกติก็จะซื้อเป็นหลอดๆแบบนี้ล่ะ มาหลอดใหญ่มัน มันเบิดแล้วล่ะ อันนี้ก็เลยลอง ลองตัวแบรนด์นี้หนึ่ง ก็บ่แพงปานใด เออ แล้วก็มื้อวะ มื้อก่อนก็ไปแลกซื้อในเซเว่น เอ๊ย ไม่ใช่ในเซเว่น ใน อ่า อะไรนะ วัตสัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่ว่ามันเป็นเนื้อนม มันก็จะเป็นแบบว่า มันจะบ่มีแบบว่า กันแดด รองพื้นให้อิหยังจั่งซี้นะ เออ มันก็จะแบบว่า บ่ขาวจั่งซี้นะ มันก็จะเป็นแบบใสๆไปเลยจั่งซี้นะ มัน มันเป็นน้ำนมข้าว เป็นน้ำนมข้าวนะ มันเป็นแบรนด์ แบรนด์ของเกาหลีมาใหม่ เอ่อ ใน ในกันแดด มันเป็นเนี่ย ห้าสิบ เป็นแบรนด์เกาหลีแหละ แลกซื้อในวัตสัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วก็ลองเบิ่งว่าสภาพอากาศแดดๆแบบเนี้ย มันจะโอเคบ่นี่ ซื้อมาเป็นแบบซอง อันนี้แบบซองมาลอง มาลองเบิ่ง อืม แบบลองแบบซอง แต่ว่าใช้ อ่า ตัว ตัวนี้เป็นแบบว่าอัน เนี่ย อันนี้ก็ใช้ดีอยู่แบบเหมือนกับว่าบ่ต้องทาแป้งอะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยทาแป้งแล้วก็จะทาอะไร คุช คุชชั่น คุชชั่น เขาอ่านว่าจั่งใดล่ะ คุชชั่นอิหยังนี่ล่ะ เออ คุชชั่นเขียว อัน อันนี้ก็ดีอยู่นะ เดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวจะลองให้เบิ่ง อันนี้ก็ซื้อในเซเว่น อันนี้ อันนี้สำหรับ สำหรับเราก็ว่าดีอยู่ บ่ต้องทาแป้ง น่ะ แบบว่าขี้คร้านทาแป้ง แป้งพับ แป้ง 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 เดี๋ยวนี้นะหน้าบ่ค่อยถูกแป้งเลยล่ะ อืม แต่ถ้าแบบทาครีมกันแดดแล้วก็ทา ทา ถ้าออกไปข้างนอกก็ทาตัว cushion นี่เอา แป้ง แป้งพับแป้งหยังก็บ่ทาแล้ว อยู่บ้านก็บ่ทาแป้งเลย แป้งฝุ่นก็บ่ทา อืม ทากันแดดแล้วก็แล้ว บางทีบาง บางมื้อก็ทาไอ้ตัว cushion สีเขียวเนี่ยในเซเว่นเนี่ย เนี่ย โอเคเลยนะเนี่ย มันเป็น ตัวนี้ ก็โอเคเลยแหละ เห็น เห็น อ่า น้องพนักงานจำบ่ได้ว่าพนักงาน อ่า พนักงานขายเครื่องสำอาง ถามว่า ถาม ถามเขาว่า หน้าเขาคือเนียนแท้เขาใช้แป้งอิหยัง ทาแป้งอิหยัง เขาบอกว่า เขาบอกว่าเขาบ่ได้ใช้แป้ง เขาใช้แบบว่ากันแดดแล้วก็ cushion เอาจั่งซี้นะ เราก็บ่ได้ถามดอกว่าแบรนด์อิหยัง เราก็ไปเห็นในเซเว่น ซอง ซองในเซเว่นอะเนาะ เออ เห็นในเซเว่นก็เลย เออ ก็เลยเอามาลองเบิ่ง จำบ่ได้ราคาดอก สี่สิบเก้าบาทรึห้าสิบเก้าบาทก็บ่จัก รึสามสิบเก้าบาท ก็จำบ่ได้ จำบ่ได้เลยล่ะ เออ นะ ลองเบิ่ง โอเคนะ ทาไปแล้วแบบว่ามัน มันก็ มันก็ดีนะแบบว่าเราบ่ต้อง บ่ทาแป้ง ถ้าว่ามันหน้ามันบ่ก็มันเอาทิชชู่ซับเอาหรือไม่ก็เอาไอ้ อิหยังแผ่นซับมัน ซื้อแผ่นซับมันมาไว้ซับเอาจั่งซี้นะ เออ ก็ซื้อ อั่น แผ่นซับ ซับมันมาไว้เอา บ่ บ่ทาแป้ง ถ้าแป้งฝุ่นก็บ่ทา บ่ทาแป้งเลยล่ะนี่ พยายามแบบ อันนี้ โอ๊ย เปิดลิปสติกบ่ได้ เออ ลิปสติก ลิปสติกสีนี้ก็บ่ค่อยมักปานใดดอก แต่ว่า มีก็เลยใช้ <laughs> จริงๆก็มักสีแดงแดง มักสี มักสีแดงก็ใช้ตีนเอา เพิ่มเอา อืม อืม มักใช้หลายหลายสี มารวมกัน <laughs> มันก็บ่ค่อยแดง อืม มันมีก็เลยใช้ มันมีก็เลยใช้ไปงั้นแหละ น้องให้มา อืม จักแร้ดำปี๋ อือ ดำเด้อน่ะ บ่ขาวนะ มีผู้ใดแนะนำใช้อันใดแหน่ อันนี้ใช้ของ Oriental มันก็บ่ขาว เขาว่ามันขาวก็บ่ขาว คือเก่า โอเค ขอบคุณนะคะที่มาชมคลิป อันนี้รีวิว อันนี้แค่มาทาครีมกันแดดให้เบิ่งซื่อเดะ แต่ว่า เออ แต่ว่าทามาทาครีมทาโตพร้อมเลยนี่ อาบน้ำเสร็จแล้วก็เลยว่า เออ ซื้อมาแล้วก็เลยมาลองทาให้เบิ่ง เบิ่งจั่งซี้นะ ก็บ่รู้ว่าตัวใดมันดี แต่สำหรับส่วนตัว นี่กันแดด อันนี้ก็ลองใช้ก็ นี่ กันแดด อ่า กันแดดของ ของ Chanel Chanel ก็แสบตา <laughs> Chanel ก็ใช้ดี มันก็เป็นแพ มันก็แพงเนาะ ก็ได้จาก gift set ได้แบบฟรีมาแหละ บ่ กล้าซื้อดอก อันนี้คือครีมซองเซเว่น ตัวนี้ก็บ่ทันได้ลอง ตัวนี้ยังบ่ทันได้ลอง แต่ว่าลองตัวนี้แล้วก็โอเคนะ ตัวนี้ ตัวนี้ใช้ดีอยู่สำหรับส่วนตัวนะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่า อ่า มัน มัน มันทาแล้วเหมือนกับว่า มันเหมือนมีแป้งนำอะ รู้สึกนะแบบว่า ทาแล้วมัน มัน มันบ่ขาววอกจั่งซี้นะ มันกับเนียนไปกับสีผิวนะ